อยากเจอคนจังไรมีไหมแถวนี้อยากเจอคนอัป
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอควาย
ขอควาย
รีแถวนี้มีไหมเอ่ย
คืออันนี้คือนึกอยากจะร้องก็ร้องขึ้นมาเฉย
อยากจะร้องอะเนี่ยถ้ามียกมือบ้างชูกลางทำอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
เฮ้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 
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนเอาคิกกระปู
เฮ้
ตีนหนึ่งตีนจะต้องการ
ปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กนิกมัน
อะไร แม้ข้างนอกจะเป็นอย่างไร ก็ไม่แย่เท่าข้างใน จำไว้ปงปง
ไม่ได้ได้
ทอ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 งูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียง ลาลาลาเลื่อยเลื่อยมาเพียงเวีย ลูกเกียงเล่เล่มาเข้ามา
ละละละเลื้อย
ตัวผู้พันดี เขาเรียหลายใจ จะให้ทำไงโอ้โอ้ ชินจังช่องไหน
ถ้าถ้าจบที่ออ่างเมื่อกี้กูกูทุบนะ
ช่องไหนใช้ชินจัง ใช้ช่องแปดมั้งช่องเก้าสถีไหน มีลำไยหนึ่งพวงจะมอบให้เธอไว้ดอง เมื่อยามสองเราต้องจากไอ้ดาวเลย หยิบอะไรฉัน
ครับทุกคน
สิบ